เอ้ย ทูบา สบายดีเนาะ
สบายดี
มื้อนี้เราบ่ได้เฮ็ดเนาะแต่ว่าเราสิมากินโหลดมันง่ายๆเพราะว่า
วันนี้ซ้อนเนาะเฮาพามากินข้าวแลง
กินข้าวแลงนำกันเนาะอันนี้ขัวปลาหมึก
ข้าวแลงนำกัน
ขัวปลาหมึกใส่หมักนัด
แบบหวาน
บ่เห็นตอนปลาหมึกซ้ำ
โอ้ยดี
วิญญาณมันปลาหมึกช่วงนี้ปลาหมึกมันน้อย
มีงานปลาหมึก
<laughs> มีอยู่มีอยู่มีอยู่ปลาหมึก เนาะแต่บ่หลายปานใด
มากินข้าวแลงนำกัน
กินข้าวแลงเนาะหนวดมันดิโอ้ อืม
เป็นจั่งใดที่เจ้าเฮ็ด
ลองกลองอ่ะ บ่ได้นับมือ เนาะ ลาบบักจองฝีมือของสาวเฮาพูดแล้วเป็นมือกลองนั่นแหละ
แซ่บๆนำกัน
แซ่บ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะมื้อนี้เดี๋ยวมากินให้เบิ่งเอาซะ บางเว้นนี่ฝนมันตกสังกะสีมันดังเนาะกลางขางกลางขามันก็เลยบ่สะดวก ตอนนี้สะดวกแล้วฝนเซาแล้ว นัดหวานๆ อืม ชิมจับจองมั้ง คำใหญ่ๆเลยนี่ มีบักแข้ง บักถั่ว อืม
หอย
แบบ
ชื่อเก่าขาวได้ กะปิกับบักพริก อืม บักพริกเขาจนบ่ขึ้นนะ
คิดว่าสิกัดเอาพริกโซ่
กัดๆเนาะ เป็นหน่วยด้วยเนี่ยเอา อืม
อืม
บางทีทำยังไงมันแสบ มะเขือเนี่ยเก็บมาจากต้น อืม อืมพริก กินโชว์ก่อนนะ บังคับเอา
มีหนูกินบะหมี่โถมอง
ปลาหมึกก็ตรงนั้นเนาะ อืม กินซัมมี่เนาะ กินเพื่ออยู่มันมาอยู่เพื่อกิน
เดี๋ยวมันสิเผ็ด
ใกล้ๆโลกใกล้เห็นกินน้อยกินมันพริกโซ่ อืมโอ้ กูอยากเบาด้วยกูน้ำตาแตก อืม ดำจ่องโอ้ คุยกับพี่สบายสบายกับพี่เนาะ อืม อืม เผ็ด
หลังหลังกินอ่าแล้วไปดีหาย
เป็นหยัง เผ็ด
เผ็ด
เผ็ด อืม
ที่หน้าบ้านมันหลายๆหนึ่งมะเขือบ่ไปเก็บ
มากินข้าวแลงกันพี่น้องเลย พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้อง หลายเกิน อืม ยามกินบ่จะเว้าหลายบ่ได้เนาะ บ่ยามมันขมัก ว้าอิ่มนะไก่
เป็นเรา
ปลาหมึกข้างหลัง
เพีย
อืม เรื่องปลานัดนี่มันนัดมันนัดมันสุกเนาะหวาน สูตรนี้ มื้อหน้าจะสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้ เสียงมันดัง ย้านฟ้าเหลื่อมเนี่ย หมกพริกขามน้ำตาแตกเลย
แล้วนี่
เอาเออการดูนะ
เฮ้เฮ้ ไป โอ้คำใหญ่ๆไปแล้วก็จนสิจุกเลย แกออกแกเขาเลยนะมึง
อยากกินข้าวได้ก็แกะออกแกะข้าวแต่ว่า
อืม
ใครที่เคยติดตามหรือว่าเบิ่งสองสองไอ้น้องเฮา คลิปหลังๆสิมีเนาะวิธีเฮ็ดลาบจองแล้วก็สูตร บอกไว้อยู่เนาะ ตอนนั้นสิมีสาวเหล่าขาวมาหับเชิญ สอนมันบ่อยู่นะ แซ่บ
ถ้าหมายงานไปเมืองวิธีเห็ดแบบ
อืม
เห็ดลาบักจอง
เนี่ยแม่งยังมาบินอยู่วะ
วิธีเก็บกับมีไปเก็บของแม่
เมียวมาแต่ไสเมียว
อืม เบิ่งต้นมันก็มีเนาะ
มาทานนู้น
ต้นนี้แก่แล้วบ่พี่เจ้าเกลือ โอ้ยังไม่แก่ ครับ เกือบกลางค่าข้อสาวแห้ง กินเปล่ากินปังยัง
เอาไปเลย
พออิ่ม <laughs> เนาะจะให้น้องอีกคนหนึ่งมากินเนาะว่ามัน
ยืนหน้าไข่อยู่อยากกินข้าว
มัน ถือกล่องมันจะแกงกล่องให้อยู่เนาะ
มาเบียงกัน
เดี๋ยวให้น้องหน่อยไปถ่ายเนาะ เพราะว่าข่อยกินร้ายข่อยยังไม่ทันอิ่ม
เอาสุดท้าย
น้องหน่อยอิ่มนะ น้องหน่อยกินแล้วไปเอาแค่แรกเดี๋ยวสิตุ๋ย
อุ้ย อ่ะ เปลี่ยนการอู้หยันบ่อิ่มตักเอาตักเอา
ย้านบ่อิ่มเด้ ของมักของมัก
ดอกจองมันดีเนาะเพราะว่ามันคือสิเป็นแบบช่วงนี้มันร้อนแน่เฮากินแล้วก็สิเป็นยาเย็นน้ำ แต่ก็เฮ็ดให้อิ่มแซ่บยามแลง
แนวมันแน่เนาะ
<laughs> จึงพริกพวกอะไรกันกินร้ายมากละแซ่บท้อง เอ้า
บักพริกนี่ย่อ
แขกมาฮับเชิญมาอีกแล้วหมอเนี่ย ตัวน้อยเด้อถ่ายคลิปอะไรจะกิน อย่าวะ บอกก็แมวก็มาไปเดี๋ยวนะเหลือมนะ
อยู่เรือนเป็นเดือนบ่
นี่เพื่อนร้ายจะเป็นบ้า มันอยู่ซ้ำไอ้น้องเนาะ พอดีพอไปอ่ะนะ มันเกิดเขาเจ้าในบ้านเขาเชิญ มาออกไปจากป่านเนี่ย
เราบอกว่าวันเกิดซั่นบ่
อืมเขามาเชิญ
เขามาขอ
อ๋อแม่ม
ดองเราสิไปดองอู้ มื้อนั้นเด้เขาย่างเข้ามาบอกอยู่เรือน
ดอง
มาเขียนว่าหันหลังใส่หมอเนี่ยเจ้าหน่อยเด้อ
เขามาขอลูกสาว โอ้ยไปกินอิหยังมาบ่แม่นไปลักกินไก่น้อยแล้วบ่จัก
แบบว่า
หืม อย่า
เอาตัวมันคือแบบคือมันไปลักกินไก่น้อยมาอีหลีนี่เดะ
มีหมู่ขึ้นเดือนมาเนี่ย
ย้านไก่น้อยในท้องสองตัวเลยบ่ขึ้นเรือนเลย
ปลาหมึกแซ่บกัน
ถามนัดหวานๆกว่านี้แห้งแซ่บ ส่ำนี้ก็โอเคแล้วแซ่บแล้ว
มึงนับบ้าน สับปะรด อร่อย
เป็นยังไง
ไอ้ยัง
<laughs> เป็นหยัง หน้าแดงแดง
นะ
หน้าเจ้า
อยู่ที่ไฟเด้ โมเมนต์ว่าเนี่ย
เฮ็ดกินเมื่อกี้อะ
โมเมนต์เคิร์นเนี่ย
คิดว่าเกินกล่องหน้าแดง
ขี้ไฟเนี่ยไฟมันหอน อืม
อืม
หน้าคือสาวสีเฮากัน
อืมแม่น
แม่นบ่
เบิ่งเลาลาเห็นบ่หน้าคือเลาเลย
นะคือเศร้าสิ <laughs> เป็นว่าถามอ่ะ
เออ
มีมาแข่งสองหมากมาแข่งอยู่โกเองเนาะหวาน
มึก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 
กรอบๆเลย อืม
จนใหญ่นำบ่ทันบักแข้ง
อยู่ในต้นตัวเองมันเสียอยู่
หมกถั่วกับของเราเองหวานหวาน
หมกตัวต้นตัวเอง อย่าลืม ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามพวกสองไอ้น้องหน่อยเด้อ เดี๋ยวนี้เป็นสามแล้วเนาะมาเผื่อมีคนหนึง
สามอ้ายน้อง
<laughs> สามไอ้น้องมายังสองไอ้น้องกันเนาะพวกนี้
ก็แซ่บเลย บ่มี
ย่างก็เป็นหรือว่าช่วงแรกๆที่เราเฮ็ดคลิปบางทีน้องคนนี้เราก็บ่อยู่เพราะว่าเราไปเฮ็ดเวียกเนาะแล้วก็
คันสิได้เห็นแม่นถ่ายตอนแลง
มาค่ำๆแม่น
ทำจังได๋มาเฮือน
จั่งสิได้เห็น
กันแรกๆแม่นหรือว่ามื้อที่วันพักเป็นวันอาทิตย์บ่จั่งได้เจอกัน เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายเนาะบ๊ายบายกันเจอกันคลิปหน้าขอบใจ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคนที่มาเบิ่งสองของเราเนาะ
ฝากติดตามแหน่เด้อ
บ๊ายบาย